สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งพลูนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ สำหรับพี่น้องบางคนอาจจะมองข้ามนะครับสำหรับพลูนี่ก็ มันก็ยังมีคนซื้อคนขายอยู่ด้วยครับในพลูนี่ก็เลยต้องปลูกไว้นะครับบางเทื่อก็มีคนมาสั่งอยู่ด้วยครับพี่น้อง นี่ผมก็ปลูกไว้หลายเติบอยู่ครับแถวนี้ แต่กี้หลายก็นี่ครับพอดีมันมันหกมันหงำนะครับ ก็เลยได้เอาออกครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่บางส่วนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็ จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสำหรับพลูนี่พี่น้องหลายอยู่ด้วยครับ อันนี้ก็คือว่านนะครับ อันนี้ส่วนนี้คือพลูเนี่ยพี่น้องเนี่ย มีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้พี่น้องเบิ้งครับ อันนี้ก็คือพลูที่ปลูกไว้นะครับเห็นว่าพี่น้อง มันก็ปล่อยมันขึ้นตามต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นตามต้น บักมี่นะครับ หรือต้นขนุนนะครับ ข้างล่างนี่ก็เต็มอยู่ครับเห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ อันหน้าบริเวณนี่ก็คือพลูนะครับ พลูนี่ก็พี่น้องก็อย่ามองข้ามนะครับ ยังมีคนซื้อคนขายอยู่ครับนี่ก็ก็ได้ขายเรื่อยๆครับบางเทื่อเพิ่นก็มาสั่งนะครับสำหรับจัดไอ เขาเอิ้นหยังก็ ขันหาขันแปดหยังกับบ่รู้นะครับบางแต่ว่าบางคนก็ยังมีคนเที่ยวคนหยังอยู่ครับที่ฝั่งนี้จะย้อนแดดจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายเพิ่ง พี่น้องเบิ่งนะครับเห็นบ่พี่น้อง งามๆเลยครับเนี่ย กับปลูกง่ายครับพลูเนี่ย ปลูกง่ายมากๆเลยครับปลูกไปยังได้กะง่ายหมดนะครับ มันก็จะย้อนแดดแน่จังหน่อยนะครับ มาถ่ายฝั่งนี้เห็นว่าพี่น้องโอ้ งามๆเลยกับปลูกไว้นะครับกับกับพ่อได้ขายอยู่ด้วยครับบางเทื่อกับมีคนมาสั่งมาอย่างนะครับ นี่อาจจะย้อนแดดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะย่าง มาทางที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืมทางนี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ ปลูกงามๆเลยครับ กะปลูกไว้นะครับกะได้ใส่ประโยชน์นะครับ บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อผู้ใดอยากเที่ยวอยากหยังกะ กะพอได้นะครับ แต่ว่า การสำหรับพม่าเนี่ยโอ้พลูนี่เป็นของที่ขาดบ่ได้เลยครับ ก็หลายครับเมื่อนี้ก็มารีวิวพลูนะครับ บางคนอาจจะลืมบางคนก็ยังอาจจะปลูกไว้อยู่ครับ แต่ว่า สำหรับอยู่สวนเนี่ยก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ สำหรับพลูนะครับ เอาไว้ใส่น้ำพิธีต่างๆก็ได้นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องพลู ข้างๆพลูนี่ก็จะมีหลายอย่างอยู่ครับ เห็นบ่ ข้างๆพลูนี่เดี๋ยว เห็นบ่ครับนี่ชะอมอยู่ข้างพลูนี่ อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นว่านนะครับ พวกตระกูลว่านชักมดลูกนะครับ แต่ว่าส่วนที่เห็นน่ะก็คือ ทุ่นนะครับนี่ ต้นบากใหญ่แล้วครับนี่สูงจน เลื่อยท่วมหัวไปแล้วครับ ทุ่นใหญ่แล้วครับนี่ ต้นทุ่นนะครับ บ่รู้ว่าใครจะรู้จักบ่ครับทุ่นนะครับ พี่น้อง ทุนนะโอ้ลำใหญ่ครับว่ามันซ้ำแขนเอาเลยครับนี่ ต้นทุน แต่เพิ่นพาเอิ้นนะครับผมกะ กะเอิ้นตามมันสนะตะกี้กะนึกว่าเคยกินอยู่นะครับทุนนะครับกินกับตำบักหุ่งหรือหยังกับบ่รู้นะครับ แต่ว่าตอนหลังมาผมกะแค่ปลูกไว้นะครับ ผมกับว่าใครได้ กินได้หยังเท่าใดหรอกครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าโอ้ต้นใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอ้อมมาให้เบิ่งนะครับต้นทุน เห็นบ่นี่นั่นก็เป็นปลายกองโฟมนะครับต้นทุน ก็ปลูกไว้ก็มีทั้งชะอมแล้วก็มีทั้งผู้นะครับก็ผสมผสานกันไปหมดเลยครับพี่น้อง ไม่ได้ซีเรียสนะครับ สำหรับผมนะมีทุกอย่างนะครับ อันใดพอจะปลูกได้นะครับทุกพื้นที่ทุกอนูนะครับก็เฮ็ดไว้ ไม่ได้ซีเรียสอันใดใหญ่อันใดได้ขายก็ขายอันใดพอได้กินก็กิน แต่ว่าอันใดหกที่ว่านั่นเท่ากับเอาออกนะครับเห็นว่าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งให้มาพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวก็กำลังซองนะครับพี่น้อง ขึ้นงามเร็วครับ กันผู้เฒ่าสมัยโบราณเนี่ยโอ้ขาดบ่ได้เลยครับ แต่ว่าสมัยนี้ก็ ปลูกไว้นะครับบางเทื่อก็ใส่ในพิธีต่างๆบางเทื่อก็ยังมีผู้เฒ่าเขี่ยวอยู่กับมีนะครับ บางเทื่อก็เอาไว้ใส่ใน ภารกิจต่างๆนะครับคือ คนไทยเฮาบางเทื่อก็ขาดบ่ได้นะครับ ต้องมีหมากผู้อีหยังนี่เป็นอันนั้นเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งจากวางจากข้าวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับกล้องอีกเทื่อนึงครับ นี่แหละพี่น้องก็เห็นบ่เนี่ยครับต้นผู้นะครับเนี่ย ก็ปลูกไว้นะครับก็อุ้มมักไงนะครับแต่กี้หลายก็นี่เขาก็เอาออกนะครับปลูกไว้พอประมาณได้ใส่นะครับพี่น้อง มันก็จำเป็นนะครับบางเทื่อผู้เฒ่ามันก็ยังเขียวยังหยังก็มีแล้วครับบางบ้านนะครับ หรือเอาไว้ใส่ในพิธีต่างๆก็ได้นะครับสำหรับผู้ สำหรับมื้อนี้ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีหยังก็ปลูกไปหมดแล้วครับ สำหรับคนรักเกษตรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ <laughs> ถือว่าง่ายครับตัดเสียบใส่ก็ใหญ่นะครับแต่ว่าก็อยากมารีวิวให้พี่ให้น้องเข้าเบิ่งนะครับบางคนอาจจะลืมคำว่าผู้แล้วนะครับ เพราะว่าสมัยนี้คนอาจจะบ่เคี่ยวหมากเคี่ยวหยังแล้วนะครับเห็นบ่พี่น้อง กินกะ หอมครับผู้เนี่ย บางคนก็ว่าใบมันนี่กินกับตำหุ่งเอียงได้ครับคล้ายๆผักยีเลิศแต่ว่าผมก็ <laughs> บ่เคยกินนะครับสำหรับผู้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซะมีแล้วครับก็มารีวิวผู้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับกันลืมนะครับว่าเฮาเกิดมาจังใดเฮากะตะกี้ผู้เฒ่าผู้โทกะเคี่ยวหมากนะครับบางคนอาจจะลืมผู้นะครับเนี่ย ก็มารีวิวให้เบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซะมีแล้วครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับ